พระสูตรสูตรนี้มีใครได้ปัญญาข้อไหนบ้างจะต่อยอดกับพระคุณเจ้ากับพระอาจารย์ นางไม่มีความผิด อ้อนวอนยกมือขอร้องพูดดีพูด แบบทุกอย่างคนกลัวตายคนสมัยก่อนเขามีความซื่อสัตย์ ขอร้องต่างๆนานา ให้เรามาเราก็ทำตามหน้าที่ อยากได้ทรัพย์อย่างไรก็เอาไป ก็ไม่ยอมอีกกลัวจะไปบอกคนอื่น ต้องฆ่าด้วย โกรธมากอาฆาตจองเวรเอาไว้ ขอให้ได้แก้แค้นไม่ได้ฆ่าคืนทั้งหมด ไม่ได้มีความสุขนะ ตายด้วยความโกรธก็ตกนรก คนที่กระทำก็ไปตกนรก แต่บุญที่ทำในนี้คนหนึ่งเป็นพระราชาคนหนึ่งเป็นพาหิยะคนหนึ่งมีกรรม เป็นสุปพุทธกุฏิเป็นชายโรคเรื้อน ลำบากคนจนขอทานไปอีกคนหนึ่งเป็นโจรขาวแดง ได้บรรลุธรรมทั้งหมดเป็นโยมนะ โยมก็บรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมทั้งหมด ด้วยพระพุทธเจ้าไปโปรดด้วยพระสารีบุตรไปโปรด โดยเฉพาะ พระเจ้าปกุสาติถ้าพระพุทธองค์ไม่เสด็จไปโปรดเขาต้องตายในคืนนั้น เช้ามาอายุขัยจะหมดแล้ว เห็นไหมถ้าไม่รีบสละราชสมบัติไม่รีบ ถือเพศนักบวชและไม่รีบตามหาพระพุทธองค์เนี่ยไม่ทัน ความตายไม่แน่นอนเร็วๆไวๆเป็นเราจะทำได้ไหม เป็นพระราชาอยู่ดีๆ แค่ได้รับพระราชสาร จากพระราชาอีกเมืองซึ่งเป็นเพื่อนรักกันนี่แล้วบรรยายคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็คือบทที่เราสวดเช้าเย็นนั่นแหละ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนั่นแหละ เราก็สวดจังแต่มันมันไม่เหมือนพระราชาองค์นั้นเลย ใช่ไหม สวดเป็นบุญไงแต่ถ้าจะเกิดกุศลน้อมเข้าไป จุดปักหลักใหญ่อีกอย่างคือสำหรับนักบวชคือพระเจ้าปกุสาตินี่บวชอุทิศเพื่อพระศาสดา โดยตรงเลย ทีนี้การบวชเราเนี่ย ไม่ได้มีจุดถึงองค์พระศาสดาโดยตรง จะยังไงก็แล้วแต่เราสามารถมาศึกษาพระธรรมแล้วทำจิตให้ตรงได้ อาจจะบวชเพื่อพ่อเพื่อแม่อาจเพื่อชายยี่สิบด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ถือว่าเนกขมบารมีส่งมาทั้งนั้น ขอให้พระคุณเจ้า ผู้เป็นนักบวชทุกท่านเนี่ยได้ศึกษาธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเจ้าทั้งหลายจะมีเจตนาตรงถึงพระพุทธองค์ อุทิศเพื่อพระพุทธองค์ ถ้ามีจิตตรงถึงองค์พระศาสดาแล้ว ไม่มีคำว่าตกต่ำ หากเป็นโยมก็จะมีสวรรค์มีสุขเป็นที่ไปหากเป็นพระคุณเจ้า ก็จะเจริญในพระธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเจ้าปุกุสาติ มีจิต อย่างแรงกล้าศรัทธาในพระพุทธองค์สละราชสมบัติ นะถือเพศนักบวชแล้วก็เดินทางไกล ไม่ใส่รองเท้าด้วยเพราะบาทเนี่ย พระราชาเนาะเหยียบน้ำเหยียบอะไรก็สู้เดิน ด้วยความมุ่งมั่นตั้งมั่นว่าจะไปหาพระศาสดาอยู่อีกเมืองเมืองหนึ่ง ยังไม่ถึงอายุขัยจะหมดไปพักในโรงหญ้า พระศาสดาก็มาโปรด ด้วยศรัทธาในพระพุทธองค์ศรัทธาในพระธรรมฟังธรรม ก็ได้ ดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุธรรม เช้ามาก็เจอนางยักษ์ ซึ่งถ้าไม่ฟังธรรมในคืนนั้นก็จะไม่ได้เป็นลูกของพระศาสดาก็จะเจอนางยักษ์มาขวิดตายดังนั้นกรรมไม่ควรกระทำ บุรุษผู้ตาดีบุคคลผู้ตาดี เห็นว่าทางข้างหน้ามันเป็นหนามหรือเป็นบ่อก็ไม่เดิน อย่าเดินไป พุทธบริษัท ผู้มีใจดีผู้มีปัญญาดีผู้มีตาสว่างทั้งตานอกตาใน รู้ว่าสิ่งใดเป็นบาปก็อย่ากระทำ ง่ายๆเองแค่นั้นเอง ละบาปที่กระทำมาแล้วหยุดสต็อป ป้องกันบาปใหม่ไม่ให้เกิดขึ้นด้วยศีลด้วยการสำรวม ไปดูใจตัวเองค้นหาบุญที่ทำมาดีแล้ว แล้วก็รักษาบุญนั้นไว้แล้วก็สร้างบุญใหม่เพิ่มขึ้น สี่อย่างความเพียรถูกต้อง ท่านก็จะเป็นผู้เจริญถึงองค์พระศาสดาอนุโมทนา